แฟนผีงงเป็นไก่ตาแตก รูเบน อาโมริม ชื่นชมฟอร์มลาสบูตฮอยลุน บูโน่ แฟร์นันเดส ซูฮก มาติอุสคุนยาเติมเต็มแนวรุกปีศาจแดงให้อันตราย ไบรอัน เอโบโม จะลงสนามเกมแรกให้ปีศาจแดงนัดไหน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงของจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับโดยเรื่องราวที่เราจะไปพูดถึงวันนี้ขอไปเก็บตกนะครับควันหลงหลังเกมนัดอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาครับเป็นเกมระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลงสนามอุ่นเครื่องเกมที่สองเจอกับเวสต์แฮมครับโดยเกมแรกเนี่ยฝั่งของแมนยูลงสนามเจอกับลีดนะครับทีมน้องใหม่ใน premierleague อังกฤษก็เป็นคู่แข่งหน้าเดิมๆที่แมนยูเจอกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเวลาที่ลีดอยู่ในศึกบอล premierleague อังกฤษนะครับก็เป็นเวอร์ชั่นสงครามกูราบนอกเกาะอังกฤษนะครับซึ่งทางแมนยูก็เสมอกับลีดแบบโอ้โหจืดชืดมากๆเกมนั้น ศูนย์ศูนย์ นะครับเกมนัดที่สองเนี่ยแมนยูลงสนามเจอกับเวสต์แฮมหลายคนก็อยากที่จะเห็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยโดยรูเบนอาโมริมเองเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มนะครับก็มีการปรับทัพจากเกมนัดที่แล้วหลายตำแหน่งโดยเฉพาะแนวรับเดี๋ยวโอ้โหใช้ตัวสดๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลดี้โยโรแมทไทเดลิกรวมไปถึงอเดนเดเฮเวนส่วนกองกลางก็ใช้พลังหนุ่มเหมือนกันครับมาเรียอูกาเต้กับคอบบี้ไมนูส่วนสามตัวรุกก็ยังเป็นมาติอุสคุนยาบูโน่แฟร์นันเดสรวมไปถึงลาสมุทฮอยลุนที่ได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแทนชิดโดโอบิบาตินนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับรูปเกมในครึ่งแรกของปีศาจแดงถือว่าทำได้ดีแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้หลากหลายจังหวะนะครับแล้วก็จังหวะทำชิ่งหรือการประสานงานในหลายๆจังหวะก็ทำได้สวยนะครับแต่ก็ได้เพียงแค่ประตูเดียวนะครับจากจุดโทษของบูโน่แฟร์นันเดสตั้งแต่ช่วงห้านาทีแรกนะครับกลับมาครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นบูโน่ยิงประตูสุดสวยนะครับให้แมนยูนำห่างเป็น สองศูนย์ แต่ว่าเวสต์แฮมก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับจาร์โบเว่นก็ทำประตูให้เวสต์แฮมไล่มาเป็น สองหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตามไม่ทันนะครับก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นอย่างที่บอกไปครึ่งแรกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถือว่าหลายคนโดยเฉพาะแฟนแมนยูบอกว่านี่คือแมนยูยุคใหม่อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าการเล่นค่อนข้างไหลลื่นแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหกลายเป็นหนังคนละม้วนเพราะว่าเกมของแมนยูนี่แผ่วลงไปแล้วเสียประตูค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญเล่นแบบกล้าๆกลัวๆนะครับเน้นการครองบอลจ่ายบอลขึ้นหลังต่างๆก็ดูน่าเบื่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามการคว้าชัยชนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนยูนะครับก็ต้องไปปรับแก้ปรับจูนกันต่อไปสำหรับทางรูเบนอาโมริมนะครับซึ่งแน่นอนครับหลังเกมเนี่ยทางรูเบนอาโมริมเนี่ยก็ได้มีการชื่นชมนะครับโดยเฉพาะการเล่นของลาสวูดฮอยลุนนะครับที่มีการวิ่งแล้วก็สู้กับกองหลังของทางเวสต์แฮมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็จังหวะดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยรวมไปถึงการเชื่อมเกมระหว่างตัวเขากับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ ไม่อยากจะเชื่อคำพูดอโมริมมากนักนะครับเพราะว่ามันสวนทางกับฟอร์มการเล่นของลาสมุสฮอยลุนในสนามจริงๆนะครับลาสมุสฮอยลุนก็ยอมรับตามตรงณตรงนี้นะครับถ้าเล่นได้แค่นี้ผมบอกเลยว่าแมนยูมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าการยิงประตูหรือต่างๆดูไม่มั่นใจมากๆนะครับดังนั้นแมนยูจำเป็นต้องซื้อกองหน้าคนใหม่มาแทนลาสมุสฮอยลุนการที่รูเบนอโมริมออกมาชมแบบนี้ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนักเตะมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูในสนามจริงๆต้องบอกว่าลาสมุสฮอยลุนไม่ไหวจริงๆครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นแล้วก็การยิงประตูแต่คนที่ทำผลงานได้ดีนะครับก็คือมาติอุสคุนยานะครับ playmaker ที่เพิ่งย้ายมาจากวูฟทำผลงานได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเกมที่ผ่านมารวมไปถึงเกมนี้ด้วยซึ่งรูเบนอโมริมเองรวมไปถึงทางบูโน่ แฟร์นันเดสก็ออกมาโปรยยาหอมเลยนะครับมาชื่นชมว่าคุนย่าโอ้โหเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับทำให้มิติเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่ามีความอันตรายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเหลือเพียงแค่เวลาปรับจูนกับบรรดากองหน้าให้ลงตัวเท่านั้นถ้าทุกอย่างคลิกกันทางรูเบนอโมริมแล้วก็บูโน่ แฟร์นันเดสเชื่อว่าการได้ทางมาซุคุนย่าเนี่ยจะทำให้เกมรุกของแมนยูไนเต็ดอันตรายแน่ๆในช่วงซีซั่นหน้านะครับขณะที่ในรายของกองหน้าคนใหม่หรือ playmaker คนใหม่อย่างแบรนด์เอโบโมนะครับหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีส่วนร่วมในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาหรือช่วงเช้าที่ผ่านมาที่เจอกับทางเวสต์แฮมนะครับแต่ว่าทางรูเบนอโมริมเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสภาพร่างกายของแบรนด์เอโบโมยังไม่เต็มร้อยนะครับเกมนัดต่อไปที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ยเขาก็ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับส่วนเกมแรกที่คาดว่าไบรอันเอโบโมจะลงสนามในรูเบนอโมริมก็บอกแล้วก็ยืนยันนะครับว่าอาจจะเป็นเกมนัดสุดท้ายในการทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาในการเจอกับเอเวอร์ตันในวันที่สี่ สิงหาคมนี้นั่นเองครับก็อดใจรออีกนิดนะครับถ้าใครอยากดูฟอร์มของไบรอันเอโบโมมาถึงคุนย่ารวมไปถึงบูโน่ แฟร์นันเดสในการประสานงานร่วมกันสร้างสรรค์เกมรุกจะมีความเด็ดดวงและก็มีความเร้าใจขนาดไหนครับที่เป็นข่าวสารของวัยเก็บตก เกมนัดอุ่นเครื่องเมื่อเช้าที่ผ่านมาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมนะครับคุณคิดว่าฟอร์มแมนยูเมื่อเช้าที่ผ่านมาดีแล้วก็มีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ตามอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางของเราไว้ด้วยและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ